ดูเหมือนว่าการทดลองจะประสบความสำเร็จ
นี่คือแคนดี้ชนิดใหม่ที่นำพลังของแยมจิตวิญญาณมาใส่ไว้เรียกว่าแคนดี้วิเศษ ลองใช้แคนดี้วิเศษให้ดูสักครั้งสิ
ใช่แล้ว
ว้าว ยอดเยี่ยมจริงๆ สาธารณรัฐแครมจะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกแล้ว
เจอแล้ว
คุกกี้แม่มดแห่งความมืดเริ่มโจมตีสาธารณรัฐแล้ว
หยุดขัดขืนสักทีเถอะคุกกี้ตัวน้อยทั้งหลาย
ไม่ไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาด
ได้เวลาของการต่อสู้อย่างแท้จริงแล้วสินะการต่อสู้ครั้งนี้ให้เป็นหน้าที่ของฉันหน้าที่ของอัศวินคือการรักษากฎและระเบียบ พร้อมปฏิบัติหน้าที่ แด่เกียรติภูมิแห่งสาธารณรัฐ แสงจะนำทาง
คุกกี้เพียววานิลา ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะ
การโจมตีกำลังจะมา ทั้งหมดเตรียมพร้อม
ไม่ต้องห่วง เพราะข้าจะปกป้องพวกเจ้าด้วยโล่นี้จนถึงนาทีสุดท้าย
จะสู้ไปด้วยกันจนถึงที่สุด
ห้ามถอยเด็ดขาด โปรดจดจำปณิธานของเหล่าคุกกี้วีรชนที่ปกป้องโลก
เทพแห่งแสงเอ๋ยขอให้ความปรารถนาของลูกที่จะปกป้องสาธารณรัฐจงบรรลุผลด้วยเถิด
คุกกี้รันคิงดอม